ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ ขวามือเป็นทางด่วนบางนานะครับ ขึ้นสะพานไปทางด่วนบางนา วันนี้จะพาเข้าท่าเรือคลองเตยจากฝั่งถนนบางนาตราดนะครับ ถ้า เราจะขึ้นทางด่วนให้ชิดขวาขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นทางด่วนมันขึ้นได้ เก้าโมงนะครับ ส่วนทางข้างล่างตรงแยกบางนาตราดเนี่ยรถบรรทุกที่จะวิ่งเข้าท่าเรือหรือจะเข้า ทางสหไทยอะไรพวกเนี้ยถนนสรรพวุธเขาจะอนุโลมให้นะครับ ไม่ถึงกับติดเวลานะครับ <coughs> ก็วิ่งกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะเข้าท่าเรือ ถ้าจะเข้าท่าเรือถ้าไม่ขึ้นทางด่วน บางนาไปลงหน้าท่าเรือก็คือวิ่งตรงนี้แหละ ผ่านแยกบางนาข้างหน้าเราเนี่ยครับ ผ่านแยกบางนาไปแล้วก็ เดี๋ยวพอไปถึงถนนรถไฟสายเก่าก็เลี้ยวขวา ตอนนี้ก็กำลังอ่าน่าจะประมาณแปดโมงนะครับ ประมาณแปดโมงรถก็ติด แยกบางนา อันนี้ถือว่ารถมากขึ้นขึ้นตัวได้ช้านะครับ ไม่ถึงว่ากระติด ส่วนถ้า จะกลับรถชิดขวาตรงนี้นะครับกลับรถใต้สะพานรถตู้คอนเทนเนอร์กลับได้นะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายไปเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ ที่จะผ่านอิมสำโรงอะไรพวกนี้นะครับ เส้นนี้นะฮะจากแยกบางนาวิ่งเข้าไปทางซ้ายมือที่เป็นถนนสุขุมวิทนี่นะครับ รถบรรทุกห้ามวิ่งตลอดเวลาในเวลากลางวันนะ ให้วิ่งได้แต่ในเวลากลางคืนนะครับ กลางวันติดเวลาตลอดเลยนะว่ามันผ่านห้างอิมโพเรียมก็วิ่งกลางคืนก็วิ่งได้หลัง หลังสี่ทุ่มนะครับ ประมาณหลังห้างปิดนะ ก็คือบางคนไม่เข้าใจวิ่งตอนกลางวันอ่ามาจากต่างจังหวัด ผมเคยเห็นรถบรรทุกวิ่งผ่านไปโดนจับนะครับ จังหวัดสมุทรปราการกลางวันไม่ติดเวลาก็จริงช่วงช่วงช่วงเที่ยงช่วงอะไรเงี้ยมันไม่ได้ติดเวลาก็จริงนะครับ แต่ว่าตรงหน้าห้างอิมโพเรียมนะครับเขาจะกลางวันเขาจะห้ามติด ตลอดเวลานะครับ วิ่งอีกทีได้กลางคืน ซ้ายมือเรา โอ้รถบัสสวยนะครับ ก็ที่เราออกมา ติดตรงนี้แปดโมงกว่าๆเนี่ยฮะ เรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้รถติดนะครับ เราเลยออกมาก่อนเวลา อ่าสายในนะครับ สายในจริงๆก็เข้าได้เก้าโมงนะครับ สายในหรือทางรถไฟสายเก่าที่เราจะวิ่งเข้าท่าเรือนะครับ แต่เรามาติดตรงเนี้ยเนี่ยขยับไปสองครั้งแล้วนะยังไม่ถึงก็ ผมกะเวลาน่าจะพอดี เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องสายในให้ฟังเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ติดอยู่ประมาณ เขียวประมาณสามรอบนะเมื่อกี้เนี่ยรอบที่สามได้ละ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณ สี่ห้า เลนจากแยกบางนานะครับพอจะเข้าสรรพวุธถนนสรรพวุธนะครับก็เลนจะบีบ จริงๆมันจะเหลือสามเลนนะตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีรถจอดเลนหนึ่งมันก็เลยทำให้เหลือแค่สองเลนที่ไปได้นะครับ ก็เบียดเบียดกันไปนะครับตามภาษาย่านบางนานะรู้กัน เดี๋ยว รู้กันเขารู้กัน เขารู้กันเขารู้กัน อ่ะ ตอนนี้เราชิดขวาเพื่อที่จะทำการเลี้ยวขวาเข้าเข้าไปทางท่าเรือนะครับวิ่งผ่านคลังน้ำมัน อ่าตรงนี้ เป็นถนน อ่าเขาเรียกว่าถนน ทางรถไฟสายเก่านะครับข้างหน้าเราตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันคือถนนสรรพวุธมันตัดกันกับถนนทางรถไฟ โอ้ยพูดไม่ถูกทางรถไฟสายเก่านะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นไฟกระพริบนะฮะเลี้ยวโอ้ยไอ้นี่ เลี้ยวซ้ายไปนะครับก็ จะไปทางปู่เจ้าสมิงพรายนะครับส่วนเลี้ยวขวานี่ก็จะเข้าท่าเรือ นี่เราเลี้ยวขวามาแล้ว มันก็จะวุ่นวายกันนิดนึงนะครับอ่ะที่ผมจะบอกนะครับก็คือเส้นนี้นะครับเส้นทางรถไฟ สายเก่าเส้นนี้นะครับก็คือเขาจะใช้เป็นวันเวย์นะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์จะใช้เป็นวันเวย์ครับ วันเวย์ยังไงนะฮะก็คือจริงๆมันเป็นถนนสวนทางกันนะครับถ้าเป็นช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงอันนี้เอาเวลาเดิมก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงอ่าล่าสุดเขาเปลี่ยนแปลงยังไงผมไม่แน่ใจแต่เอาที่ว่าผมรู้เวลาเดิมก่อนเป็นช่วงเช้าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อ่าหกนาฬิกาถึงเก้าโมงนะครับให้วิ่งเข้าได้สองเลนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครวิ่งออกมา ก็คือย้อนศรนะครับเขาเป็นเขาเรียกเป็นวันเวย์เนาะ ให้วิ่งเข้าตอนเช้าสองเลนนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้า หกโมงถึงเก้าโมงเช้านะหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าให้วันเวย์เข้าได้ทั้งสองเลนนะครับส่วน อ่าตอนเย็น ก็สี่โมง สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับจะให้วันเวย์ออกนะครับ วันเวย์ออกก็คือออกได้ทั้งสองเลนจะไม่สามารถเข้าได้นะครับถ้าใครจะเข้าแบบผมแบบเนี้ยแบบเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องรอทุ่มหนึ่งนะครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับเป็นวันเวย์นะครับ วันเวย์ตอนเช้าวันเวย์เข้านะครับท่าเรือตอนเย็น วันเวย์ออกนะครับอีกทีนะครับตอนเช้านะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ เป็นวันเวย์เข้านะครับแบบสองเลนแบบนี้เลย ถ้าคนแถวนี้เขาจะทราบกันฮะแต่ถ้าจะสวนมาก็คือย้อนศรนะนะ สวนมาคือย้อนศรเนี่ยแบบแบบแบบคันนี้ก็คือย้อนศรแต่ถ้าบ้านเขาอยู่ตรงแถวแถวนี้เขาก็ต้องจำเป็นต้องย้อนนะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับ สี่โมงเย็น สิบหกนาฬิกานะก็ให้วันเวย์ออกสองเลนนะครับวันเวย์ออกสองเลน ก็จะมีแต่รถวิ่งสวนออกมานะครับ เส้นนี้ติดเวลานะครับ เส้นนี้จริงๆแล้วติดเวลารถบรรทุกก็ห้ามนะฮะแต่ช่วงโควิดนี่ก็อลุ่มอล่วยกันได้นะครับ เขาทำวันเว ระบายรถ อ่า เพื่อที่จะไม่ให้รถในย่านนี้มันติดนะครับเพราะรถมันเยอะมากมันติดนะ อ่าวันเวอ่าเป้าหมายของ ตำรวจจราจร เขาก็คือตั้งใจให้ อ่าเป็นการระบายรถนั่นเองนะครับ ก็ ประเด็นก็ตรงๆเลยก็คือ เช้าระบายรถเข้านะครับคือคนเข้าไปทำงานเข้าไปชั้นในกรุงเทพชั้นในนะครับ เย็นระบายรถออกก็คือคนเลิกงานนะครับก็ระบายรถออก สบายๆถ้าใครไม่มีกิจไม่มีอะไรก็ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะครับแล้วก็เส้นนี้ อ่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับเพราะว่ามันทางมันขรุขระมากนะ เนี่ยแล้วคนใหม่ๆหรือคนต่างจังหวัดก็งงนะครับมันวันเวยังไงอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวรถมันจะชนกัน ก็เนี่ยฮะฝาท่อมันก็ขรุขระนะครับวิ่ง ลำบาก นี่นะครับเราก็มาออกตรงกล้วยน้ำไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวา มันก็จะไปทางถนนพระรามสี่ นะครับซ้ายมือเราก็เลี้ยวเข้าท่าเรือเลยนะครับ เราออกจากถนนรถไฟสายเก่าหรือหรือ สายในแล้วนะครับ เนี่ยผมจะเข้าท่าเรือเลย เนี่ยนะครับตอนกลางวันนะครับเรามารถหางเปล่านะตอนกลางวันรถหางเปล่าเข้าได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้าเป็นอ่าหลังสี่โมงเย็นไปฝั่งนี้รถหางเปล่าเข้าไม่ได้นะ เราจะเข้าท่าเรือต้องมีบัตรรถบัตรคนนะฮะตามที่เคยบอกนะครับบัตรรถบัตรคนใครสงสัย ถามได้นะครับ มา อีกทีนะครับ ข้างในนะครับ ก็คือ ข้างในก็คือติดเวลาเอ้ยอีกทีนะ ทางทางรถไฟสายเก่านะครับ ก็คือวันเวเข้านะครับอีกทีนะหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าวิ่งเข้าได้สองเลนนะครับส่วนตอนเย็นนะครับขาออกนะครับตั้งแต่บ่ายสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็เป็นวันเวออก ก็คือตอนเช้าวันเวเข้านะครับก็คือหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับก็จะวิ่งเข้าได้สองเลนตามภาพเลยนะส่วนตอนเย็นนะครับสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะเป็นวันเวออกสองเลนเลยนะจากแถวแถวท่าเรืออะไรพวกนี้นะเพื่อเป็นการระบายรถนะครับถ้าใครจะเข้าเช็คเวลาดีๆนะครับเวลาใครจะออกเช็คเวลาดีๆนะครับแล้วจริงๆแล้วก็ติดเวลาด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเช็คกันเองแล้วกันตอนนี้เราอยู่ในท่าเรือคลองเตยนะครับบัตรบัตรรถบัตรคนต้องพร้อมนะครับท่าเรือคลองเตยเมื่อกี้ก็มีการตรวจบัตรรถบัตรคนแล้วก็สแกนวัดไข้ตาม อ่าที่ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอด รอใบงาน จอดไหนอะ เดี๋ยวหาที่จอดรอใบงาน เดี๋ยวไปหาที่กดเงินเนี่ย ในท่าเรือมีโรงอาหารมีที่กดเงินมีทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงนะเข้ามาสบายๆ อ่า ภาษาอีสานใต้หรือภาษาเขมรนะครับ คลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวจะจะสอน คำว่าจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดนะครับ กันเตรดนะครับ จิ้งหรีดนะครับ กันเตรดนะครับ กันเตรดนะครับ พูดยากนิดนึงนะครับ จิ้งหรีดนะครับ กันเตรดนะครับ จิ้งหรีดนะครับ กันเตรดเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ